การแก้บ่จำเป็นต้องใช้ยาแพงบ่ต้องใช้ยาดี นี่มันเป็นเพลี้ยไฟ <coughs> เป็นหยิกเป็นงอจั่งซี้เป็นเพลี้ยไฟ ถ้ามันบ่เซาบ่หายเนี่ยจั่งโทรมาหาข้อยหรือว่าให้ข้อยไปเบิ่งแล้วว่าเฮ็ดตามสูตรข้อยจริงๆบ่เซาข้อย
อืม
สิสิยอมเสียให้เลยค่าความเสียหายจากซื้อยานี่
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อกับผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะอีกคือเก่าครับ ครับพี่น้องมื้อนี้จะพามาเบิ่งการแก้บักพริกเป็นเพลี้ยไฟนะครับเด้ออ่าพี่น้องเฮาผู้ใดอ่าปลูกพริกไปแล้วมีปัญหาเนาะเป็นเพลี้ยไฟเพลี้ยหยังลงเป็นโรคอิหยังต่างๆอ่าแก้ไขบ่ได้ก็อ่ามื้อนี้ผมจะพามาพบกับอ่าคุณพ่ออ่าที่เพิ่นมีประสบการณ์ครับด้านปลูกพริกเนาะอ่าการแก้ไขอ่าใช้ยาตัวใดแหน่วิธีแก้ไข เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องอ่ามาพบกับพ่อเพิ่น
ข้อยว่าข้อยข้อยแก้ได้ แต่ว่าแก้ได้คือเป็นแนวนี้ข้อยบ่ทันได้แก้ แต่ว่าก็เพิ่งแก้ไปแล้วล่ะนี่กำลังสิออกดอก เพราะว่าปกติพริกนี่ต้องฉีดอาทิตย์ละครั้ง บัดทีนี้ข้อยลางเทื่อก็ครึ่งเดือนจั่งได้ฉีดเทื่อหนึ่ง เพราะว่างานมันหลายคนคนเดียวเฮ็ด บัดทีนี้การแก้
ครับ
<coughs> พี่น้องฟังให้ดี การแก้บ่จำเป็นต้องใช้ยาแพงบ่ต้องใช้ยาดี นี่มันเป็นเพลี้ยไฟ <coughs> เป็นหยิกเป็นงอจั่งซี้เป็นเพลี้ยไฟ มันมีอยู่สองอย่างที่ที่จะเป็นได้ หนึ่งดินตาย
ดินตาย
อืมถ้าดินตายมีมีสิทธิ์ขึ้นคือแนวนี้คือกันบ่บ่บ่จำเป็นต้องมีศัตรูมันจะเป็นของมันเอง
อืม
มันจะหยิกโดยธรรมชาติมันเอง
ครับ เอาเอา
นั่นคือดินตายคือดินบ่มีบ่มีจุลินทรีย์บ่มีหยังต่างๆ
อ๋อดินบ่มีธาตุอาหาร
ดินบ่มีธาตุอาหารมันจะเป็นแบบนี้
ดินตาย ครับ
แต่ที่นี่ตัวนี้มันมีธาตุอาหารเต็ม คือหมายความว่ามันเป็นเป็นแบบนี้เพราะว่าข้อยบ่ค่อยได้ดูแลข้อยงานมันหลายอย่างพู้นืของเต็มสวนพู้นเต็มที่อยู่
อ ม พ่อเพิ่นเฮ็ดงานหลายอย่าง
มีงานหลายอย่าง
ครับ
บัดถามว่าคันของผู้ใดเป็นแบบนี้ข้อยสิให้แก้จั่งซี้เด้อ คือหลักๆอย่าสิขาด P ดี ดี พี บ่แม่น
โอ
ดี ดีที
้
เด้
ยา ดี ดี พี
ยา ดี ดี พี
ครับ ที่เป็นซองตั่วพ่อ
แคปซูลเก็บเป็นซองเก็บแคปซูลสีเหลืองๆข้างใน แล้วก็ผสมกับพอดผสมกับพอดแล้วก็ยาเชื้อราแมนโคเซฟ
อืม
แล้วเจ้าฉีดประมาณสักฉีดคันมันเป็นสีฉีดมื้อสมมุติฉีดมื้อนี้ห่างประมาณจักสามมื้อถึงสี่มื้อฉีดอีกซ้ำอีกเทื่อหนึ่งแมนโคเซฟนี่ใส่ซ้อนของมันน่ะซ้อนเป็นเป็นซ้อนกลมๆน่ะต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
ดี ดี พี นี่ใส่จะให้มันถึงใจเจ้าของใส่สองซองโลดต่อต่อยี่สิบลิตรเออ
โอ้ใส่สองซองเลยต่อน้ำยี่สิบลิตร
ต่อน้ำยี่สิบลิตรท่านอยากให้มันถึงใจเจ้าของ
ครับ
แต่ปกติข้อยว่าใส่ธรรมดาเราก็พอใส่แค่ซองเดียวก็พอเราใส่ไปเรื่อยๆบ่ต้องไปบังคับมันปานนั้น
ครับ ค่อยๆเป็นไป
เออค่อยๆเป็นไปถ้ามันบ่เซาบ่หายเนี่ยจั่งโทรมาหาข้อยหรือว่าให้ข้อยไปเบิ่งแล้วว่าเฮ็ดตามสูตรข้อยจริงๆบ่เซาข้อยืสิสิยอมเสียให้เลยค่าความเสียหายจากซื้อยานี่
ครับ อ ม ครับ
นี่ข้อยบอกเป็นทาน
ครับพ่อ
ว่าพี่น้องนี่เฮ็ดตรงคือว่าเฮ็ดบักพริกเป็นหลัก เดี๋ยวนี้ข้อยฉีดบางอาทิตย์ก่อนนี่กำลังยืดกำลังกำลังแตกใบมาใหม่นี่
อืม
อืมบัดนี้เรื่องเรื่องเราสิดึงเราต้องใช้กิ๊บดึง กิบดึงนี่การวิธีเขาสิดึงเขาต้องบำรุงตัวนี้ก่อนใส่ปุ๋ยใส่ขี้ไก่กาว่ามันเขียวงามเดียวเขาต้องกิบดึงบ่แม่นว่าสิใส่ปุ๊บเอากิบไปดึงโลดบ่แม่นเด้
โอ้เราต้องมีการบำ
มันต้องมีขั้นตอน
ครับต้องมีขั้นตอน
เออ
ครับ
ถ้าว่าสิให้ยืดเขาต้องให้ให้มันได้กินปุ๋ยซะก่อนเขาจะไปยืด มันจะได้ประโยชน์
ครับ
มันจะได้ผลบ่แม่นว่าใส่บ่ใส่ปุ๋ยยืดอย่างเดียวเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ผลผลไม้หยังก็สร้าง
อื ม
บางทีบักถั่วบักแตงที่ข้อยออกคลิปมามื้อนั้นก็คือต้องเฮ็ดแบบนี้เบิด
ครับโอ้ต้องให้เพิ่นได้กินปุ๋ยให้อาหารเพิ่นสมบูรณ์ซะก่อน
เออ เพราะว่าว่าง่ายๆคือ คือเขาได้กินยาบำรุงแล้วเขาสิมีแรงดัน
ครับพ่อ
เออต้องนี่คือคือคือบอกเคล็ดลับต่าง
โอ้
ๆ ว่า
ครับ
ต้องใช้ขั้นตอนแบบนี้แบบนี้แบบนี้บัดบักพริกเป็นหยังจั่งโลนหนึ่งบักพริกหมอกหลายก็โลนถูกฝนก็โลนเด้อพี่น้องสิเข้าใจบักคันคันถือศัตรูก็โลน อันนี้มันบ่โลนดอกเพราะว่ามันมันฉีดยาทันข้อยก็ทันทันชั่วคราวนี่ว่าสิฉีดเก็บเก็บมื้ออื่นนี่มื้ออื่นก็สิฉีดอะ
ครับ
คันอยากเบิ่งกันดีๆเอามันบ่มีเวลาผู้สิมาถ่ายก็บ่มีเวลามาถ่ายเบิ่งคันคันสนใจกับอีกข้อยนัดให้เลยอีกสองอาทิตย์มาเบิ่งใหม่นี่สิบ่เป็นสภาพนี้
ครับ
รับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าดีกว่านี้
ครับ
เออสวนสวนนี่นะสวนพ่อใหญ่แอดเนี่ยทางนี่น่ะไอ้อุดมสุขเนี่ย
เอาอีกประมาณจักสองอาทิตย์ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเข้ามา
เออสองอาทิตย์มาเบิ่งโลดคันบ่ดีบ่ดีจากในภาพที่เห็นนี่
อ่าอัปเดตมาติดตาม
ข้อยสิให้เหยียบคอเลยโลดนี่บ่กล้าท้าทายปานนั้นเป็นหยังข้อยว่าซั่นเพราะเดี๋ยวนี้ข้อยปุ๋ยข้อยก็ใส่ขี้ไก่ข้อยก็ใส่ขี้ไก่ก็เทใส่เลยโลดเด้อปากปากกระสอบเทใส่โลดนี่นี่
อืม อ๋อขี้ไก่ ขี้ไก่แกบนี่ตัวพ่อ
อืมใส่แกบแต่เราต้องใส่น้ำขังเด้
โอ้
เวลาฉีดน้ำต้องใส่น้ำขัง
ครับ
ยามแล้งนี่ต้องเฮ็ดน้ำแนวล้างน้ำแนวนี้
อืมต้องยกเป็นขอบสองข้าง
ต้องยกเป็นขอบ ยกขอบของข้างเขาปลูก
ครับขังน้ำใส่เลย
ตอนพี่น้องถ้าสิเฮ็ดพี่น้องสิเฮ็ดนะอย่าสิเฮ็ดห่างปานของข่อยอันนี้เป็นคูบักแตง
อืม
ข่อยได้เฮ็ดคูกว้างเฮ็ดแค่นี้ก็พอ
ครับ
อย่างแคบประมาณศอกอะว่าง่ายๆ
ประมาณศอกหนึ่ง
อือให้จะปลูกห่างกันประมาณศอกหนึ่ง
ครับ
ศอกถึงศอกปลาย
อืม
บ่แม่นว่าสิเฮ็ดกว้างปานนี้มันการดูแลก็ง่าย
ครับ
ขี้ไก่เจ้าเทเป็นกระสอบลงไปเลยเจ้าจะไปหามันตายบ่มีตายมีแต่มันแหล่ขึ้นซักขึ้นเขาไม่เห็นพวกเขาไม่เห็นที่แรกเขาจะตายพยายามที่จะตายครับขอมาเบิ่งเมื่อตะกี้มันขอยบอกคุยเด้บางพี่คนมารอบแรกนี่เก็บมาห้ารอบเลยนี่
อืม ครับ
ห้าหกรอบสองหน่วยพี่เด้จังค่อยจังค่อยซ้ำรุ่นแรก
อืม
สองหน่วยต่อกันพี่พี่เด้ไปเบิ่งมันยังหั่น
ความยาวความยาวบ่ครับพ่อโอ้ความยาว
ความยาวมันนี่เออว่ามันว่ามันเกือบสุดของมือพี่เด้
ครับ
งาม
โอ้นี่บักเป็นบักพริกพ่อเก็บไปหลายรอบแล้วแม่นบ่ครับพ่อ
บางพี่เก็บไปสี่ห้ารอบแล้วนี่
โอ้ไปสี่ห้ารอบแล้ว
บัดนี้บางพี่มัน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 เป็นมันปล่อยให้โลกลงว่าง่ายๆซะปล่อยให้เพลี้ยไฟลงเพลี้ยไฟลงก็มันอย่างนี้มันจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นเพลี้ยไฟเบิ่งสังเกตเบื้องหลังหลังบักพริกเนี่ย้
ครับ ครับ โอ หลังบักพริก
หลังพริกจะเป็นแบบนี้
ครับ
เออเพลี้ยไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นแบบนี้
อืม
ตัวแก้ก็คือแมนโคเซฟ ดี ดี พี และพอร์ต
พอดสามอย่างแม่นบ่ครับพ่อมีสามตัวครับ
สามอย่างนี่ก็อยู่ ถ้าทำถ้าเฮ็ดจังได๋ก็บ่อยู่เด้ว่าซั่นสุดท้ายก็คือต้อง ใส่ผงซักผ้าแถมเข้าไปนำจักช้อนหนึ่ง
อืม
บาดนี้โอเคเลยล่ะถึงบางอ้อเลยล่ะ
ครับ ครับพ่อ
บ่อยากให้แนะนำแนะนำนี่ให้ฟังบ่บ่บ่อยากให้ใส่แฟบดอกเพราะว่ามันมันแห้ง
โอ้ มันเป็นแนวใดพ่อ
มันมันกัดมันกัด
โอ้มันกัด
เออมันกัดแห้งมันมันทำให้ดอกมันโลน
ครับ
นั่นน่ะ
อืม
คือคือคือถ้าเราสิตัดปัญหาคือต้องใส่แฟบ
ครับ
ตัดปัญหาออก
อ่า สามตัวยาอ่า
ถ้าเอาดอกไป
อ่า พ่อครับ บัดนี้ถามแหน่ อั่น ตัวยาสามตัวที่พ่อว่านี่
ฉีดได้หมดทุกอย่าง
คันหากว่าเราหาได้บ่ครบเด้พ่อ สามตัวนี่ อ่า
สามตัวเอาเอาจังซี่ระหว่าง ดี ดี พี นี่
ดี ดี พี นี่จะพอหาได้อยู่พ่อ
ดี ดีพี ถ้าสมมุติว่า ดี ดี พี หาบ่ได้จะใส่โพลาโด
โอราโด
โพลาโดโพลาโดแต่มันแพงเด้อซองยี่สิบบาทอันนี้สามซองยี่สิบบาท
อืม
แต่คุณภาพส่ำกัน
คุณภาพส่ำกัน
เออ
ครับ
ผสมกับพอดนี่แหละ
อืม
แต่อย่างไรก็จะขาดพอด
พวกพอดนี่มี
อย่าสิไปเอาอันอาบาเม็กซินอันยังเหมือนยังยังเจ้าบ่ต้องไปใส่
อ๋อ ครับที่เพิ่นว่าอะบาเมกตินหรือหยังแม่นบ่ครับ
เอาแต่แค่นี้แหละ เออบัดที่นี่ถ้ามันหลุดถ้ามันหยุดจากโรคตัวสิว่านี่นี่จะหยุดจากนี้เจ้าฉีดเรื่อยๆไปตลอดยี่สิบสี่คือหมายความว่าก็เจ้าจะฉีดปกติแต่เจ้าจะขาด ดี ดี พี
ครับ
ดี ดี พี เจ้าเฮ็ดจนจนเจ้าเลิก
อืม
ถ้าสมมุติว่ามันมันหยุดมันมันหยุดอะนะ
ครับ
เจ้า ดี ดี พี เจ้าจะหยุดเจ้าต้องฉีดทั้งยี่สิบลิตรต่อซองเจ้าฉีดฮอร์โมนฉีดยาหยังก็สร้างเจ้าต้องใส่
ครับ
ดี ดี พี
ผสมเข้าไปนำ
ผสมเข้าไปนำอย่าขาดตัวนี้
อืม อย่าขาด
ฮอดเพิดหมู่นั้นหมู่นั้นบ่ต้องคืออย่าขาดตัวเดียว
คือ ดี ดี พี
ดี ดี พี นี่
ครับ
จะให้จะให้ดีที่สุดคือสองอย่าง ดี ดี พี กับแมนโคเซฟนี่ต้องอยู่ร่วมกันตลอดเลยนะ
อืม
ยาฆ่าแมลงบ่ต้องถ้าอยู่แล้วถ้าอยู่แล้วยาฆ่าแมลงหยังก็บ่ต้องเลย
ครับ ครับ
ฮอดเพิดนี่ก็บ่ต้องอาบกอาบาหยังก็สร้างยานอกยานึงหยังก็บ่ต้องคันมันคันมันอยู่แล้วสองตัวนี่เฮี้ยงกันไปเลยระหว่างเชื้อรากับ ดี ดี พี นี่ต้องควบตลอด
ครับ
แม้เจ้าสิฉีดฮอร์โมนเจ้าก็ต้องใส่
อืม
เออฉีดยาฆ่าแมลงมื้อใดเจ้าก็ต้องใส่คือกัน
ครับ
เออ
นี่คือสูตร
นี่คือหลักสูตรตัวนี้ข่อยข่อยบ่มีลับ
สูตรกำจัดเพลี้ยไฟ
เออถามว่าสิให้เขียวกว่านี้มีบ่มันก็มียาคือกันนี่อยากให้เขียวเขียวไม่หยุดฉุดไม่อยู่ก็เจ้าต้องใส่ฮอร์โมนพืชฮอร์โมนพืชนี่มันเป็นนาโนของข่อยมีข่อยใส่อยู่แล้วคันคันบ่เขียวยามใดนี่ฉีดนาโนฉีดจนช่วงฉีดยามมื้อแลงมื้อเช้ามันเขียวจนห้วนเนี่ยแต่ว่ามันนาโนนี่มันมันบ่ช่วยให้เป็นหมากดกหมากดีจังซั่นคือช่วยให้เขียวอย่างเดียว
อืม ครับ โอ้ ช่วยพืชสดชื่นมีความเขียว
หรืออย่างเดียวเอออันนี้คือเขียวเขาเขียวไม่หยุดฉุดไม่อยู่
ครับ อื ม แต่จะบำรุงให้ออกหมากออกหน่วยหลายนี่ต้องใช้ตัวอื่น
นี่
พวกฮอร์โมนตัวอื่น
เออใส่ตัวใส่ฮอร์โมนตัวอื่น
ครับ ถ้าเป็นนาโนที่พ่อว่านี่คือให้แต่แค่ความเขียว
บัดที่นี่ถ้าเว้านำคนเฮาสิบ่บัดนี้เว้าในการใช้จ่ายคนที่ คนที่ทรัพย์น้อย ทรัพย์น้อยสิมีสองตัวเด้อ มันจะมีชูรสกับไอ้ เอ็มร้อย พวกเครื่องดื่มบำรุงกำลังเนี่ย ให้ใส่ตัวใดตัวหนึ่งอย่าไปใส่ปนกัน เพราะว่าไอ้เรื่องแคลเซียมเนี่ยมันจะอยู่กับชูรส
อืม
ให้เข้าใจคนเฮานี่ขาดแคลเซียมบ่ได้เพราะว่ากินชูรสเป็นหยังคือมีแฮงเป็นหยังจั่งแซ่บเพราะมันมีแคลเซียม
ครับ ครับ ใส่น้อยแซ่บน้อย
เออ
ใส่หลายแซ่บหลาย
มันแซ่บมันแซ่บนำแคลเซียม
ครับ
คนบ่เข้าใจแต่ว่าส่วนผสมตัวอื่นมันมีหลายมาที่นี่ตัวเอ็มร้อยน่ะมันมันมีไอ้อันตัวกระตุ้น ตัวกระตุ้นคือพวกพวกคลอโรฟิลเฮโรอีนพวกหยังต่างๆตัวกระตุ้นอยู่ตรงนั้น
ครับ
ทำให้พวกนี้ดอกดีดอกดกหมากติดดีบ่ว่าบักพริกบ่ว่าบักถั่วถ้าใส่เอ็มร้อยอย่าใส่หลายขวดหนึ่งกับยี่สิบลิตรนี่ก็ประมาณแบ่งซะห้าซะไป
ครับ
ขวดหนึ่งใส่ห้าอย่างอย่างผู้มักหลายก็ใส่สี่
ครับ
เออมัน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 จะกระตุ้นให้ดอกดกหมากดก
อืม
บ่จำเป็นต้องถ้านี่นี่เว้าถึงอาการคนคนบ่มีกะตัง
ครับ
ถ้าคนมีกะตังจะไปซื้อฮอร์โมนมาใส่โลด
ครับ
อันนี้อันนี้บ่ว่ากันถ้าคนเฮาบ่มีกะตังนี่ก็คือจังซี่ล่ะนี่บ่ได้ใส่ฮอร์โมนเด้นี่นี่ใส่เอ็มร้อย
ครับ สำหรับคนบ่มีกะตัง
บ่ได้ตั๋ว
คนทุนน้อยเนาะพ่อเนาะ
นี่ นี่นี่นี่ละเอ็มร้อยนี่เบิ่งเอานี่เนี่ยสภาพเอ็มร้อยบ่ได้ใส่ฮอร์โมืน <laughs> เนี่ยใส่ฮอร์โมน
อ ม อ่าอัตราใช้เพิ่นนี่ผสมจั่งใดครับพ่อ
ก็ขวดนึงเฮาแบ่งยี่สิบลิตรประมาณห้าหรือสี่ก็ได้แล้วแต่
โอ้
นี่นะดกซ้ำนี่เอ็มร้อยน้ำนี่เบิ่งเอา
ขวดเอ็มร้อยขวดหนึ่ง
ตัว เอ็มร้อยขวดนึงเฮาแบ่งห้า
สามารถแบ่ง แบ่งได้เป็นสี่ถึงห้า
สี่ถึงห้าต่อห้าสเปรย์
ครับ อืม ต่อห้าสเปรย์
อันนี้นี่เพิ่งจะพื้นนี่เดี๋ยวมื้อมื้ออื่นยายเราเก็บบักพริกเดี๋ยวก็สิมันลงใหม่เลยเพราะว่าข่อยเทอันนี้ใส่
ครับ
ข่อยนัดได้เลยว่าอาทิตย์หน้ามาเบิ่งคันบ่งามกว่านี้บัดนี้เหยียบใส่ขี้ตมนี่เลย